สวัสดีจ้า สวัสดี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะ อัปเดตบอนสีสวยๆสวยๆสวนป้านันนะคะ วันนี้มาอัปเดตกันนะคะ สวยๆดูภาพก่อนนะคะ เดี๋ยวป้านันบอกราคาเนาะ มาอัปเดตภาพ อัปเดตบอนสีสวยๆวันนี้กันนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะ ตู้ที่สองตู้ที่สอง บอนกาบบอนสี มีหลายอย่างนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ใครชอบต้นไหนชอบต้นอะไร เดี๋ยวเตรียมฟังนะคะ เดี๋ยวป้านันบอกราคาเป็นพอคร่าวๆนะคะมาตู้นี้เลย ด่างๆกันเลยนะคะ เริ่มต้นกันด้วยที่ด่างๆกันเลย จะเป็น ต้นแรกนี้จะเป็นยอดมงกุฎยอดมงกุฎต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ฮับฮับอย่างนี้เลยค่ะป้านันให้อยู่ที่600บาทนะคะป้านันให้อยู่ที่600บาทนะ ใครรับต้นนี้แคปภาพเลยนะ ฮับฮับกันเลย ต้นนี้เป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีต้นนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่600บาทนะคะ600บาท มหาเศรษฐีใครรับต้นนี้แคปนะ มีหลอดใหม่มาแล้วนะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ต้นนี้ก็600บาทนะคะ มีอยู่3ต้นนะคะ3กระถางนะ มหาเศรษฐีนะคะ600บาทเหมือนกันนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ด่างๆฮับๆกันเลย สวยๆเลย ต้นนี้จะเป็น เดี๋ยว เท้าจันทชน เท้าจันทชนต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่350นะคะ ให้อยู่ที่350ด่างมาแล้วนะ350ต้นนี้เป็นทุ่งรัตนานะคะ ทุ่งรัตนาต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่300บาทนะคะ ให้อยู่ที่300บาท ต่อไปจะเป็นเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีป้านันให้อยู่ที่400บาทนะคะ เพชรเจ็ดสีป้านันให้อยู่ที่400บาท แล้วต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นสุดรัก สุดรักป้านันให้อยู่ที่ สวยๆอย่างนี้ป้านันให้อยู่ที่เอาเท่าไหร่ดีนะ สัก800บาทนะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะ ไปป้ายเลยนะ หน่อใหม่กำลังมานะคะ ให้อยู่ที่800บาทนะคะ800บาท สุดรักกระถางนี้ก็เช่นกันเป็น3ใบนะคะ3ใบป้านันก็ให้อยู่ที่800บาทนะคะ มีหลายกระถางอยู่นะ ถ้าใครรับกระถางนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่800บาทนะคะ รับกระถางที่1และที่2ที่3บอกป้านันด้วยนะ อันนี้กระถางที่4อันนี้ก็สุดรักป้านันกระถางนี้ป้านันขออยู่ที่850ใครได้กระถางนี้โชคดีนะ850นะคะ ต่อไปจะเป็นนพเก้าแยกหน่อนะคะนพเก้าแยกหน่อ เหลืองมาแล้วนะหลอดนี้เหลืองมาแล้วนะคะป้านันให้อยู่ที่ หน่อนี้ให้อยู่ที่600 บาท ต้นนี้ให้อยู่ที่600 บาท ยอดมงกุฎต้นนี้นะคะด่างอยู่หน่อยนึงนะแต่หน้าใบสุดท้ายนี่เขาเหลืองทองมาแล้วนะคะ ยังไม่ถึงกับฮาร์ปนะคะแต่เขาเหลืองทองมาแล้วนะป้านันให้อยู่ที่450 บาทสำหรับต้นนี้นะคะยอดมงกุฎนะคะฮาร์ปอยู่นะไอด่างอยู่นะ ต้นนี้ก็ยอดมงกุฎนะคะป้านันให้อยู่ที่500 บาทนะคะสำหรับต้นนี้นะ เป็นยอดมงกุฎนะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้เพชร7สีต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะ จำเอานะใครต้องการต้นไหนจำเอานะต้นนี้จะเป็นนางรากสดนะคะป้ายฮับฮาบเลยเป็นไม้แยกหน่อนะคะไม้แยกหน่อนะป้านันให้อยู่ที่700 บาทนะคะ700 บาทฮับฮับสวยๆกันเลย อันนี้อีกอันนึงอันนี้ป้านันให้อยู่ที่600 บาทนะคะไม้แยกหน่อนะ นพอันนี้ นพเก้าต้นนี้อยู่ที่2ใบกับ1หลอด ให้อยู่ที่600 บาท กระถางนี้หน้าสวยๆกันเลยไม้แยกหน่อทั้งนั้นนะให้อยู่ที่700 บาทนะคะสำหรับกระถางนี้นะ เพชร7สีกระถางนี้สวยๆกันเลยกระถางนี้สวยๆกันเลยด่างมาแล้วนะด่างมาแล้วนะคะ ให้อยู่ที่600 บาทนะคะกระถางนี้อยู่ที่600 บาทนะคะเพชร7สีนะ ตอนนี้เราจะอยู่กับไม้ด่างๆกันก่อนนี่จะเป็นเทพอัศราเทพอัศรานะคะป้ายสวยๆกันเลยนะคะด่างกันนะด่างสวยๆให้อยู่ที่700 บาทนะคะราคาเบาๆกันเลยอยู่ที่700 บาทจ้า ต่อไปนะคะ ต่อไปต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นเลิศมงคลเลิศมงคลกระถางนี้ให้อยู่ที่300 บาทนะคะเลิศมงคลให้อยู่ที่300 บาทนะ กระถางนี้นะคะสวยๆกันเลยวิมานชมพูให้อยู่ที่450 บาทนะคะวิมานชมพู ต้นนี้จะเป็นแดงสยามแดงสยามให้อยู่ที่350นะคะเซลล์ให้นะ ทับทิมเมืองจันทร์กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะทับทิมเมืองจันทร์ ต้นนี้จะเป็น ขุมทองขุมทองป้านันให้อยู่ที่450 บาทนะคะไซส์นี้นะใบดกๆกันเลยนะคะขุมทองนะคะสวยนะ ให้อยู่ที่450นะคะ แคปเอานะว่าจะเอากระถางไหนนะคะต้นนี้วาสุกรีป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะวาสุกรีนะคะ ต้นนี้อยู่ที่ ออมนาคออมนาคให้อยู่ที่450นะคะออมนาคนะคะ พิเศษเลยมี1ต้นนะคะ ต้นนี้เป็นเดือนมกราเดือนมกราให้อยู่ที่500 บาทนะคะเดือนมกราให้อยู่ที่500 บาท เดือนมกราให้อยู่ที่500 บาทอันนี้จะเป็นพญามนนะคะพญามนนะคะแดงๆดุๆกันเลยอยู่ที่450 บาทนะคะไซส์นี้นะ ต่อไปอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ของ เดี๋ยว ธาตุบางแก้วกับศิลาหุ้มทองรวมกันนะคะเป็น2อย่างรวมกันนะมาเป็นลูกไม้ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะฟอร์มสวยๆกันเลยให้อยู่ที่300 บาทฟอร์มที่1ฟอร์มที่2ฟอร์มที่2นี้จะมีลูกน้อยมาด้วยเท่ากับ2พี่น้องนะป้านันให้อยู่ที่350นะคะกระถางนี้นะใครรับกระถางนี้มี2ต้น350นะคะ ต่อไปเป็นชมพูทวีปต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่550นะคะไปป้ายสวยๆกันเลยนะชมพูทวีป550นะคะ ต่อไปเป็นชายชนชายชนป้านันจะเซลให้นะคะอยู่ที่350 บาทเลย350 บาทเลยนะคะใครรับอะไรโทรมาได้นะคะเดี๋ยวป้านันบอกเบอร์โทรก่อนนะ เบอร์โทร0812810775นะคะโทรมาหาป้านันได้ทุกเมื่อเลยนะคะ ชอบต้นไหนชอบต้นอะไรโทรมาได้นะคะแอดไลน์เบอร์นี้เลยนะ0812810775นะคะ ไปต่อ ต้นนี้จะเป็นพรพระล่วงพรพระล่วงให้อยู่ที่400นะคะน้องชื่อพรพระล่วงนะคะอยู่ที่400 บาท ใครชอบต้นไหนบอกนะคะต้นนี้นางรากสดนะคะนางรากสดต้นนี้ป้านันเซลให้อยู่ที่450 บาทเลยนะคะมี2กระถางนะ นางรากสดสีแดงนะคะโตขึ้นน้องก็สวยนะไปอีกทางหนึ่งเลยนะถึงจะไม่ป้ายหรืออะไรเขาก็แดงสวยนะคะเป็นหางสวยมาก มหาโลหะต้นนี้นางชื่อว่ามหาโลหะนะคะให้อยู่ที่500 บาทนะคะมหาโลหะนะ อันนี้ก็พรพระล่วงพรพระล่วงมีมั่งละ อันนี้จะเป็น ลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะมีสีเขียวมาด้วยนะลูกหนึ่งนะคะมีต้นหนึ่งรวมกันนะคะฟอร์มนี้ป้านันให้อยู่ที่350 บาท2ต้น350 บาทใครชอบต้นนี้แคปภาพเอานะ ต้นนี้น้องชื่อดวงอัมพรดวงอัมพรป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะสำหรับต้นนี้นะ อันนี้ก่อนอันนี้เมืองใหม่ ต้นนี้เมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ป้านันให้อยู่ที่500 บาทนะคะเมืองใหม่ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่500 บาทนะ อันนี้ด้วย ต้นนี้เหลืองเงินทองนาคป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะสำหรับต้นนี้นะ อันนี้เงินอันนี้10 หมื่นต้นนี้น้องชื่อ10 หมื่นป้านันให้อยู่ที่500 บาทนะคะ10 หมื่นนะคะ มีต้นใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวป้านันบอกต้นใหญ่เผื่อใครอยากได้ไซส์ใหญ่ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่550นะคะ10 หมื่นนะคะ10 หมื่นไซส์ใหญ่นะคะ550 บาทนะคะ ต่อไปโอ้ยต้นนี้ป้านันลืมชื่ออีกแล้ว ชื่ออะไรเนาะอ้าวถ้าใครเอาต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่400 บาทสวยๆเลยนะ สวยๆเลยไม่น่าลืมชื่อเขาเลย ป้ายชื่อหลุดป้านันลืมอีกแล้ว ต้นนี้จะเป็นน่าจะเป็นพริกกับเกลือ เมษา ต้นนี้เมษาป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะเดือนเมษานะคะใครเกิดเดือนเมษาสะสมเลยนะ400 บาทนะคะ เทพทรงธรรมต้นใหญ่ๆต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะเทพทรงธรรมนะคะเทพทรงธรรม ให้อยู่ที่400 บาทนะ ต้นนี้จะเป็นต้น ชื่อเงินแสนสำหรับต้นนี้ชื่อเงินแสนนะคะป้านันให้อยู่ที่350 บาทเลยนะ เดี๋ยวป้านันจะเซลล์อันนี้ให้นะ เทพกนกเทพกนกไซส์นี้อยู่ที่250ป้านันวันนี้ให้อยู่ที่ละ150 บาทนะคะเทพกนกนะ อันนี้จะเป็น ชมพูมาลัยทองชมพูมาลัยทองจาก350ป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ250 บาทจ้า อันนี้แดงๆมาอีกอันนี้จะเป็นจังหวัดสงขลาจังหวัดสงขลาไซส์ใหญ่ๆเลย ราคา500ป้านันเอาด้วย450 บาทค่ะเซลกันไปเลยนะคะ ไปต่ออีกตู้ที่สอง จ้าต่อด้วยกันนะคะต่อด้วยกันลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะลูกไม้ธาตุบางแก้วสวยๆหวานๆกันเลยนะคะ ป้านันบอกว่าเป็นทุกลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะแม่บางแก้วพ่อศิลาหุ้มทองนะคะ ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะถ้าใครชอบไซส์นี้กระถางนี้แคปภาพแล้วทักป้านันมานะคะ350 บาทนะคะ ต่อไป กระถางนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่350 บาทเหมือนกันสวยๆเลยนะคะลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะสวยๆกันเลย มีอยู่หลายกระถางเหมือนกันนะคะทักป้านันมานะ ต่อไป อันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่500 บาทนะคะให้อยู่ที่500 บาท กระถางนี้จะเป็นเอกราชป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะเอกราชนะคะ ชมต่อไปนะคะ มีหลายกระถางถ้าใครดูภาพแล้วก็นั่นนะอันนี้มัจฉา นึกนะคะมัจฉานุนะคะป้านันให้อยู่ที่500 บาทนะคะป้านันให้อยู่ที่500 บาทสำหรับกระถางนี้นะ อันนี้จะเป็น นางกันหาชารีกระถางนี้ก็ นางกันหาชารีป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะเป็นบอนเก่าเด้อ อันนี้จะเป็นสีมหาโพธิ์ป้านันให้อยู่ที่350 บาทสำหรับกระถางนี้นะ อันนี้พันดาว พันดาวให้อยู่ที่300 บาทนะคะพันดาวให้อยู่ที่300 บาท ต้นนี้จะเป็นสุดปรารถนาเอ๊ะเดี๋ยว ก่อนนะ อะไรนะ มีทรัพย์ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่350แล้วกัน มีทรัพย์ให้อยู่ที่350นะคะ ซูมดูนะคะซูมดูนะต้องการต้นอะไรทักป้านันมาได้นะคะมีไก่ฝรั่งชมพูทวีปให้อยู่ที่550นะคะเป็นไม้แยกหน่อนะ อันนี้จะเป็นดวงอัมพรให้อยู่ที่350 บาทนะคะ ถ้าเป็นลูกไม้พวกนี้กระถางละ150นะ ดูนะมีลูกเป็นก้อนๆกันเลยนะคะฟอร์มกอกันเลย ทุกต้นเลยนะเลือกได้รวมได้นะคะ สไลด์ดูภาพสวยๆกันเลยนะคะ กระถางใหญ่ๆเป็นฟอร์มกอนะ150 บาทนะคะ เอาต้นไหนวงกลมมาได้นะคะ โทรมาเบอร์พี่นันเด้อ 0812810775 นะคะ สวยๆทุกต้นเลย สวยมากเลย แอดไลน์มาเบอร์พี่นันนะคะ จ้าต่อกันได้นะคะต่อกันด้วยนะคะต่อกันด้วยที่ไม้กาบนะคะไม้กาบนะคะต้นสวยๆฟอร์มอันๆสวยๆแข็งแรงกันเลยป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะสำหรับกระถางนี้นะ250 บาทนะคะ กระถางอื่นก็สวยนะคะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ให้อยู่ที่250 บาทนะคะ ให้อยู่ที่250 บาทกันเลย สวยๆกันเลย มาต่อกันด้วย อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ลูกไม้กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะเป็นลูกไม้ของ ลูกไม้แม่ธาตุบางแก้วกับศิลาหุ้มทองนะคะมีหลายหน้านะเลือกเอานะว่าจะเอาหน้าไหน ต้นนี้จะเป็นหมอสีน้อยนะคะหมอสีน้อยป้านันให้อยู่ที่450 บาทนะคะ หมอสีน้อยนะ ต้นนี้น้องชื่อบางใหญ่ บางใหญ่ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะป้านันเอาด้วยอยู่ที่400 บาทเด้อ ต่อไปอันนี้จะเป็นหมอชาญยุทธหมอชาญยุทธถางนี้ป้านันเอาด้วยแค่500 บาทนะคะกำลังกัดสีสวยๆมาแล้วนะ อยู่ที่500 บาทกันเลย แล้วต่อไปต้นนี้น้องจะชื่อมน สวรรค์ให้อยู่ที่350 บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆกันเลยมนสวรรค์ ต้นนี้มหาโลหะมหาโลหะไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะให้อยู่ที่500 บาทนะคะ ให้อยู่ที่500 บาทไซส์ใหญ่เลย แล้วต่อไปนะคะต่อไปเอาอะไรดีนะ สวยๆต้นนี้จังหวัดลำพูนจังหวัดลำพูนป้านันให้อยู่ที่350 บาทเลยนะคะ350 บาท ต้นนี้จะเป็นณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ป้านันให้อยู่ที่650 บาทนะคะให้ราคาถูกๆย่อมเยากันเลย650 บาท ต้นนี้จะเป็นสีเทพารักษ์ต้นนี้สีเทพารักษ์นะคะให้อยู่ที่450 บาทนะคะ450 บาท ต้นนี้น้องชื่อว่า มีซับมีซับให้อยู่ที่450 บาทเท่ากันเอา ดูต้นนี้สิน้องชื่ออะไรเอ่ย นางเกาสุริยานางเกาสุริยาเป็นชื่อบอนเก่านะคะนางเกาสุริยาป้านันให้อยู่ที่450 บาทเช่นกัน สวยๆกันเลย ต่อไปจะเป็นไม้ นี่สุโขทัยสุโขทัย สุโขทัยนะคะสุโขทัยป้านันกำลังกัดสีมาแล้วนะป้านันให้อยู่ที่300 บาทเลยเซลล์กันเลยนะคะใบดกๆกันเลยให้อยู่ที่300 บาทกันเลย ต้นนี้ อินทรชิต อินทรชิตป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะอินทรชิตนะคะต้นนี้นะคะ ต้นนี้น้องชื่อว่าทรพาทรพาให้อยู่ที่400 บาทนะคะไปปลายกันมาแล้วนะกัดสีมาแล้วนะคะ400 บาท ไม้กาบนะคะไม้กาบต้นใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่กันเลยกาบลายไทยนะคะเอาป้านันให้เซลล์อยู่ที่350 บาท350 บาทนะคะมีหลายกระถางเด้อ350 บาทมีหลายกระถางนะคะ ต้นนี้นะคะนางจะเป็นลูกไม้นะคะยังไม่มีชื่อป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะฟอร์มสวยๆถ้วยๆใบกลมกันเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้บอก ต้นนี้น้องชื่อวังทองวังทองไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่500 บาทนะคะใครชอบไซส์นี้ชอบถางนี้แคปเลยนะ500 บาทนะคะ จ้าต่อกันด้วยตะละแม่กุสุมานะคะตะละแม่กุสุมาไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้กันเลย100 บาทไซส์ใหญ่เลยแล้วถ้าไซส์รองลงมาป้านันให้อยู่ที่70 บาท70 บาท3กระถาง200นะคะไซส์รองบอกป้านันนะว่าเอาไซส์รอง กระถางเดียว70 บาท3กระถาง200มีตะละแม่กุสุมามีกวนอูแล้วก็มี ดาบฟ้าฟื้น รวมกันได้นะคะรวมกันได้3กระถาง200นะคะมีอันนี้ด้วยนะสหัสเดชะ ถางเดียว100 บาท3กระถาง200นะคะรวมกันได้นะรวมกับตะละแม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะต่อไปจะเป็น ต้นนี้น้องชื่อว่ากุมภกันกุมภกันต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่150 บาทกันเลยป้านันเซลให้ตรงนี้นะ แล้วต่อไป ฮองเฮาฮองเฮาป้านันก็ให้อยู่ไซส์นี้ให้อยู่ที่150 บาทเช่นกันใหญ่ๆใบแดงๆกันเลยนะคะ150 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยว ป้านันดูก่อนนะ อันนี้จะเป็น พระอะไรนะพระนารายณ์ พระนารายณ์ป้านันให้อยู่ที่200 บาทไซส์ใหญ่กันเลย ไซส์ใหญ่กันเลย นี่จอมทัพให้อยู่ที่100 บาทเลยป้านันเซลให้อยู่ที่100 บาทนะคะ ใครมีไอ้นี่ยางปีกินนารีปีกินนารีป้านันให้อยู่ที่150 บาทไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลย แล้วตัวนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์ม่านนางพิมพ์ให้อยู่ที่150 บาทนะคะ150 บาทนะไก่สุดสงวนม่านนางพิมพ์ แล้วก็ นางเสือดาวอยู่ที่150 บาทเช่นกันนะบอกป้านันนะคะรวมกันได้นะ ต้นนี้จะเป็นบ่อเงินนะคะบ่อเงิน ต้นเดียว100 3ต้น200นะคะเลือกรวมกันได้นะที่ป้านันบอกว่ากระถางละ100 3กระถาง200รวมกันได้นะคะ ต้นนี้จะเป็นสุรเสนสุรเสนป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะดูนะคะกำลังกัดสีแถมมีลูกหนึ่งมาด้วยนะให้อยู่ที่350 บาทนะคะ ต่อไปหนุมานจองถนนถางนี้ป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะมีลูกน้อยออกมาแล้วนะดูนะ300 บาทนะคะ300 บาทนะคะใครกระถางไหนบอกนะ กระถางนี้อยู่ที่200 บาทนะคะอยู่ที่200 บาท จะเป็นทศกัณฐ์กัดสีมาแล้วนะคะป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะให้อยู่ที่400 บาทนะ ทศกัณฐ์ให้อยู่ที่400 บาทนะคะกัดสีสวยๆเลย ใครอยากได้ต้นอะไรบอกป้านันนะคะป้านันมี หงสุวรรณมี ผีเสื้อสมุทรมีไก่สุดสงวนไก่ราชาวดีและอีกมากมายนะคะสอบถามกันได้นะแต่วันนี้ป้านันพอแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปนะคะป้านันยังมีอีกหลายตู้นะคะติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเดี๋ยวป้านันจะฝากเบอร์โทรทิ้งเบอร์โทรไว้หน้าไลฟ์ใต้ไลฟ์นะคะสวัสดีค่ะ